สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ถามหาไก่หนุ่มพร้อมชนนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีนะครับ ไก่พร้อมชนนะครับ แต่มีไก่หนุ่มที่ พอเห็นแววนะครับ อย่างตัวนี้ครับ พอเห็นแววนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองกิโลสองกว่าสองกิโลสามนะครับ แต่ตอน ตอนที่ผมเอานวมเอาเตะนะเขาน้ำหนักที่สองกิโลสาม สองกิโลสามไปหาสองกิโลสี่นะครับ ครับเลี้ยงลอยชนจริงๆน่าจะสองกิโลห้านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกเหล่าของผมนะครับ ตัวพ่อของเขาเป็น ไก่ สายดีเลยนะครับ ของซุ้มในจังหวัดแพร่เนี่ยครับ พ่อเขาก็ ตีเงินหมื่นนะครับ ตัวนี้แข้งหนักแข้ง โหดนะครับ มีลูกเย็บลูกหน้านะครับ มีเป็นไก่ถอยเตะเดินเตะได้นะครับ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้ผ่านการ วางการ นวมมาแล้วนะครับ ประมาณสี่ตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวนะครับที่ เตะกับเจ้าขาวลมหลวงได้ถึงสองยกสองอันนะครับสี่สิบนาทีนะครับ แต่ก็โดนเจ้าขาว หักนะครับ เจ้าขาวทุบเอานะครับ เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้ว เป็นไก่ที่ ผมมองว่าคัดผ่านนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยครับเขาจะมีอาการแบบ แบบเมื่อกี้นะครับ คือกินแล้วก็จะสะบัดหัวหน่อยนึงนะครับ ผมเอายา เกี่ยวกับคอดอกนะครับ ให้กินไปสามชุดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ ให้อีกเป็นหนึ่งวันนะครับ เป็นสี่วันนะครับ เช้าเย็นนะครับ หลังจากกินอาหารเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็จะปล่อยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ เข้ามาทักนะครับ ในเบอร์โทร เดี๋ยวผมแนบเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ แคปหน้าจอนะครับ สอบถามในกลุ่มไลน์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักจริงๆ ถ้าเลี้ยงออกเลี้ยงจริงๆนะครับ ก็อยู่ประมาณสองสี่สองห้าได้นะครับ ลอยชนนะครับ เป็นไก่แข้งโหดแข้งหนักนะครับ ตีเพื่อนร่วมคอกนะ น็อกนะครับ ภายในสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็มีไก่นวมไก่ปั้มอีกนะครับ สองสามตัวนะที่โดนเขาน็อกนะครับ ก็สามารถสู้กับเจ้าขาวลมหลวงได้แบบสบายๆนะครับ ตัวนี้ แต่แข้งความโหดนี่สู้เจ้าขาวลมหลวงไม่ได้ครับ เพราะว่าเจ้าขาวลมหลวงเขา เรื่องแข้งเนี่ยต้องยกให้เขานะครับ แข้งหนักแข้งลึกนะครับ ตีหักตีชักนะครับ เจ้าขาวลมหลวงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ย้ำแผลดีนะครับ ตี หูตีตานะครับ เจ้าขาวลมหลวงก็เละตุ้มเป๊ะไปนะครับสอง สองอันวันนั้นนะครับ เละทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็อาการสาหัสเจ้าขาวลมหลวงก็อาการหนักเหมือนกันครับ หูบวมนะครับ ผมต้องฉีดยาให้ทั้งคู่รักษา ตัวหนึ่งก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์เลยนะครับ วันนั้น นะครับ ตอนนี้ก็มีอาการกระทบนะครับที่ เอ่อเนี่ยครับเป็นอาการแบบนี้ครับ ผมให้ยารักษานะครับ ล่าสุดนี้ก็ให้ยาคอดอกไป นะครับ สามวันติดแล้วนะครับ วันนี้จะวันที่สี่นะครับ อาการดีขึ้นนะครับ อาการปกติหน้าแดงใสสดใสหมดแล้วครับ เอาไปก็ถ้าท่านใดสนใจก็เอาไปดูแลต่อนะครับ ดูแลรักษาต่อนิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็ ออก ออกไล่แข็งได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อายุก็ประมาณแปดเดือนครับแปดเดือนหน่อยๆนะครับ เขาเกิดเดือนกันยานะครับ ต้นเดือนกันยานะครับ ไก่หนุ่มครับมีอยู่ สี่ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอื่นต่อนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกชายของเจ้าปืนกลนะครับ ของ โชคประคินฟาร์มเชียงรายนะครับ ตัวนี้ผม ได้มาจากกล่องสุ่มปีใหม่นะครับ ตัวนี้มีคลิปเตะนะครับหนึ่งนาทีกับไก่ของลุงข้างบ้านนะครับ ก็เป็นไก่ที่ เดินจ้ำ นะครับ เดินจ้ำเดินเตะนะครับ รอบแรกครับ <laughs> แค่หนึ่งนาทีนะครับ เตะครั้งแรกอายุประมาณหกเดือนกว่านะครับ ยังไม่สู้ไก่ดีนะครับ ก็เป็นไก่ที่ตี จุดแดงนะครับ ตีหูตีตาแหละ วันนั้นผมให้เตะแค่หนึ่งนาที เพราะว่า แอบเอาไก่ลุงข้างบ้านมาเตะนะครับ กลัวกลัวเสียตานะครับ ก็เลย กลัวจะเอ่อไก่ไก่ของลุงกลัวเสียตานะครับ ผมก็กลัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะจับได้นะครับ แอบเอาไก่เข้ามาเตะนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่สองกิโลสองไปสองกิโลสามแล้วนะครับ อายุหกเดือนกว่าเหมือนกันนะครับ ราคาแรงนะครับ ตัวนี้ได้มาแรงนะครับ ครึ่งครึ่งกำปั้นแล้วนะครับ ราคา <laughs> ราคาครึ่งกำปั้นนะครับ ท่านใดอยากได้ก็ปล่อยได้นะครับ แต่ราคาแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกของ สาแจ้นะครับ เป็นลูกสาแจ้นะครับ เป็น แต่พ่อของเขาเป็นไก่เชิงนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งจุด หกนะครับ เป็นไก่ลอยเหนือนะครับ อายุก็ หกเดือนเหมือนกันนะครับหกเดือน หน่อยๆนะครับ คู่เกิดของเขาก็อยู่ข้างบน แต่คู่เกิดของเขามีแผลที่หน้าอกนะครับ ปล่อยไปไม่ได้นะครับ เอาให้ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแผลกว้างนะครับ ถ้าอยากได้ก็แบ่งตัวนี้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า เป็นทายาทไม้เหยียบไฟนะครับ เป็นไก่ที่มีแข้ง แข้งหน้านะครับ เตะแข้งหน้า แล้วก็มีเชิงชนแบบหัวล่างหัวดิ้นนะครับ ซุก ปีกงัดคล้ายๆไก่เชิงนะครับ แต่ อยู่เป็นเป็นไก่หัวล่างนะครับ เป็นไก่ชอบคางนะครับ มี มีถอยมีเดินนะครับมีซุกปีก นะครับซุกปีกจับท้ายทอยตีนะครับ ไม่ได้ซุกปีกแบบถอดที่อยู่ที่ปีกนะครับซุกแล้วก็ ทะลุปีกเลยนะครับขึ้นมาท้ายทอยตีคล้ายๆไก่เชิงนะครับ อายุก็หกเดือนกว่าเหมือนกันนะครับ อยากได้ก็แบ่งนะครับราคาไม่แพงนะครับ พวกนี้ไม่ถึง ไม่ถึงสองใบเทารวมส่งครับ ทั้งไก่สาแล้วก็ไก่ ไก่แดงตัวนี้นะครับส่วนตัวสาใหญ่นั้นก็ สูงกว่านั้นไปนิดหน่อยครับขอค่าส่งนะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวทักมาทางกลุ่มไลน์หรือ เอ่อติดต่อทางเบอร์โทรนะครับใครเข้ากลุ่มไลน์ก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็สอบถามราคานะครับรวมส่งนะครับ ก็ไก่หนุ่มมีประมาณนี้ครับสี่ตัวนะครับที่จะปล่อยนะครับยกเว้นตัวสาที่มีแผลที่หน้าอกนะครับ ไม่สามารถปล่อยให้ไปได้นะครับเพราะเอาไปก็เอาไปเล่นต่อเอาไปไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ เขามีแผลที่หน้าอกกว้างนะครับ ตัวนี้ลูกชายปืนกลนะครับเข้ามาดู คลิปในกลุ่มไลน์ได้นะครับตัวนี้เตะแล้วนะครับแค่หนึ่งนาทีนะครับ ครั้งแรกด้วยนะครับไม่เห็นอะไรชัดเจนหรอกครับ ปกติไอ สายปืนกลเนี่ยจะเป็นไก่ที่มีแข้งหน้าเยอะนะครับ แต่ของเขาเป็นไก่เดินเข้าไปจ้ำคอนะครับมีลูกหน้ากว้างกระแทกเหมือนกันนะครับ แค่นาทีกว่านะครับแล้วก็เตะครั้งแรกเลยไม่ชัดเจนนะแต่แข้งที่เห็นก็คือแม่นหนักนะครับเอาการเลยนะครับตีจุดแดงนะครับตีหูตีตานะครับ ตัวนี้แต่ราคาจะแรงหน่อยนะ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใด ที่สอบถามนะครับมาทาง YouTube ก็ เนี่ยครับไก่มีแค่สี่ตัวเนี่ยครับ ที่สามารถ เอาไป พัฒนาเอาไป เลี้ยง เลี้ยงดูได้นะครับวัดดวงนะครับส่วนตัวสาใหญ่ ตัวสายตัวสาใหญ่ตัวนี้ในสายตาผมถือว่าเป็นไก่ที่ มีแววแล้วนะครับเพราะว่าเตะไก่มาแล้วสี่ห้าตัวแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เป็นคู่ตีกับเจ้าขาวลมหลวงด้วยนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วจะเลี้ยงออกชนแล้วนะครับพอดีเขาก็มากระทบ เกี่ยวกับเรื่อง ไอ้นี่ครับ เรื่องคอเขาเนี่ย เนี่ยครับเขาจะมีอาการกินแล้วจะสะบัดหน่อยแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะครับเนี่ยครับกินอาหารได้สบายแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถาม นะครับราคาได้นะครับปล่อยนะครับบ่อยเหมือนกันนะครับ ตัวสาตัวนี้นะครับแล้วก็ไก่หนุ่มๆอีก ไก่หนุ่มๆตัวนี้นะครับลูกปืนกลนะครับ แล้วก็ตัวสาด้านในนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ ก็โทรมาสอบถามราคา ทักในกลุ่มไลน์ได้นะครับหน้าจอทักในกลุ่มไลน์นะครับ ไก่หนุ่มมีประมาณนี้ครับสามสี่ตัวแล้วก็มีตัวแดงนะครับ ตัวแดงเมื่อกี้นี่ครับ ตัวแดงที่อยู่ด้านในนู้นนะครับ เนี่ยครับสี่ตัว ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ ข้อความนะครับ ก็สำหรับไก่หนุ่มก็มีแค่สี่ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับ เช้าเช้านะครับ ก็ เป็นคลิปไก่หนุ่มนะครับที่ เอฟ ซี สนใจนะครับ ก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับสนใจตัวไหนก็ทักมานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ